สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์ นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นอย่างไรคะท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง โชคดีกันไหมคะ รอบที่ผ่านมาสูตรดับร้อยบนร้อยสี่สิบเอ็ดงวด ไปต่อนะคะ ไปต่อแบบสวยงามเลยนะคะ ทุกท่านนะ อ่า เห็นไหมสังเกตไหมคะ เลขเจ็ดตัวเนี้ย ออกอะไรคะ ออก ศูนย์เก้าเจ็ดอ่าเจ็ดเนี่ยเห็นไหม เอ่อหลายๆรอบนะที่เขาเดินแล้วเขาส่วนมาก ไม่มาหลักร้อยก็จะไปกะไปหลักสิบหลักหน่วย สูตรนี้ถือว่าโอเคนะคะใช้ได้ ใช้ได้นะคะเนี่ย แมงกินูนมาจากไหนเนี่ย ดับเอาอยู่นะคะทุกท่านนะดับเอาอยู่นะคะดับเอาอยู่ ถือว่าถูกค่ะ หลักร้อยเลขศูนย์นะคะเลขดับคือเลขเจ็ด ดิฉันก็เสียวมากเลยเพราะว่าเลขหลักร้อยเราได้เลขคี่นะคะอีกสูตรหนึ่ง มีสามสูตรคู่คี่นะคะสูตรหนึ่งได้เลข คู่อีกสองสูตรได้เลขคี่ รอบนี้มา เสียงเดียวยังชนะคิดดูสิเออ เออหนึ่งในสามหนึ่งอ่ะสองในสามนะคะ ดิฉันก็มั่นใจว่า เลขเอ่อเลขคี่จะมาอีก เห็นไหมคะเนี่ยคี่คี่ แล้วก็มาคู่ ดูนะรอบนี้จะได้เลขอะไร ฟันไปเลยนะคะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทของเราก่อนนะคะทุกท่านนะของช่องก่อนนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติ สถิติที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไม่ เห็นเลขดีๆเด็ดๆของดิฉันจะพาไปดูนะคะ อ่ะเราจะมาดูกันในส่วนดับหลักร้อยบนสูตรนี้แล้วก็เราจะไปต่อในส่วนดับหลักร้อยบนสองสูตรนี้เลยนะคะในคลิปนี้นะ เห็นไหมคะ เราจะทำสองสูตรมันมีอยู่สองสูตรนะคะ ดับเอาอยู่ อ่ะมาดูกันเลยสำหรับชุดนี้ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะก็คือใช้หลักร้อยบนคูณสาม ร้อยบนคูณสามนะคะ อ่าดิฉันขออนุญาตเขียนคูณไว้ก่อน จะได้ไม่ลืมดิฉันเป็นคนลืมง่าย สี่ สาม สิบสองได้ดับเลขสองเลขสองตัวนี้จะต้องไม่มีในหลักร้อยงวดถัดไปนะคะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะเจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง เลขที่ออกก็คือเก้า ห้า หนึ่งนะคะหลักร้อยคือเลขเก้าส่วนเลขดับคือเลขสองถูกต้องนะคะ อ่ะไปต่อนะคะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดดับเจ็ดเป็นยังไงบ้างนะคะทีนี้ เจ็ดตัวนี้จะต้องไม่มีในหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะคะดับก็คือไม่มานะคะ มันคือไม่มีนะคะสิบหกพฤศจิกายนนะคะห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ อ่าผลปรากฏว่า ดับเจ็ดแต่เก้ามาถูกต้อง มาดูกันต่อ สิบหกพฤศจิกาไปใช้หนึ่งธันวานะคะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้ดักร้อยตัวเดิม ได้ดับตัวเดิมเป็นอย่างไรล่ะคะทีนี้ ไปดูในหนึ่งธันวาคมหกสิบหก สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ดนะคะ เราพลาดตรงนี้เลยเลขคู่นะคะแต่ไปเน้นให้เลขคี่แต่ชุดสรุปเลขคู่มีนะคะทุกท่านนะชุดสรุปเลขคู่ของเราก็มาแบบสวยงามนะคะแต่ แต่เราไปวางผิดตัวนะคะคือไม่เอา คือไม่ได้ให้เน้นน่ะเห็นไหมตัวตัดออกมาเนี่ยหนึ่ง สาม เก้าเด่นสุดแล้วก็มาศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์มาค่ะ โอ้โห อ่ะเรามาดูในรอบดีเดย์กันก่อนดีกว่านะคะทุกท่านนะถูกนะ รอบดีเดย์ของเราเป็นยังไงคะรอบนี้ มานะคะดับเอาอยู่ เห็นไหมคะ บางท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะต้องฟังดีๆลองฟังรายละเอียดนะคะท่านจะได้เข้าใจ ทีนี้เรามาดูในรอบดีเดย์คือหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาคมนะคะทุกท่านนะ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ดับศูนย์ค่ะทีนี้จะเป็นยังไงล่ะดับศูนย์ได้ป่ะนี่เออ ดับ ร้อยบนนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสองรอบ นี่คือหมายถึงที่เดินมาแล้วนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่า คือไม่ดับคือไม่ใช่ว่าดับตลอดนะก็คือมีดับมีหลุดบ้างแต่ก็นานๆหลุดทีนะคะ อ่ะอย่างแบบนี้อย่างชุดนี้ก็ประมาณนี้นะคะเห็นไหม ดับเอาอยู่ดับเอาอยู่ อันนี้ดิฉัน เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเอาออกนะคะเพราะมันเยอะเกิน กระดาษมันเยอะเกินเอ่อข้อมูลมันเยอะก็เลยเอาออก ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะตัวนี้รอบนี้ดับศูนย์นะคะในหลักร้อยบน งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะทุกท่านนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในชุดนี้ ดับร้อยบนยี่สิบเอ็ดงวด ต่อมาก็จะเป็นยี่สิบสองแล้วนะคะ ทีนี้นะยี่สิบสองงวดแล้วนะ หนึ่งพฤศจิกาไปใช้สิบหกพฤศจิกาสิบหกพฤศจิกาไปใช้หนึ่งธันวาโอ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ยี่สิบสองแล้ว หนึ่งพฤศจิกา ก็ไปสิบหกพฤศจิกายี่สิบสอง ยี่สิบหกพฤศจิกาอ่ายี่สิบ สิบหกพฤศจิกานะคะยี่สิบสอง หนึ่งธันวายี่สิบสามงวดแล้ว สิบหกธันวา ดับหลักร้อยบนยี่สิบสามงวดนะคะหลุดไปสองงวดนะคะสำหรับสูตรนี้หลุดไปสองงวด แล้วก็ทีนี้สูตรนี้ใช้แสนบวกสิบล่างแล้วก็คูณสามนะคะ แสนบวกสิบล่างคูณสาม หลักแสนก็คือ เลขสอง สองบวกสิบล่างก็คือเลขเก้านะคะ สองบวกเก้า เท่ากับเท่าไหร่คะสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งไปคูณสามได้เท่ากับสาม อ่ะลืมบอก ดูสิ เลขที่ออกก็คือศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะ หลักร้อยคือเลขศูนย์เลขดับคือเลขแปด ถูกนะคะรอบนี้เดินแล้วนะเดินแล้วนะคะทุกท่านนะ เดินต่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้ สุดยอดไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะดับสามค่ะหลักร้อยรอบนี้นะคะ เราได้มาสองตัวแล้ว รอบที่แล้วเราได้เจ็ดกับแปด รอบนี้ได้สามกับศูนย์แล้วนะคะในหลักร้อยที่เลขดับ ใครมั่นใจก็จัดไปนะคะ ซื้อน้อยเอานะคะอย่าไปอย่าไปตัดเอาเสียทิ้งเสียทีเดียวทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองก็เดินดีมาตลอดอ้าวสูตรนี้ เป็นยี่สิบสามงวดรวดนะคะสำหรับสูตรนี้นะ สูตรที่สองนี้ยี่สิบสามงวดรวด ไอ้ยะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะแสนบวกสิบล่างค่ะ แสนก็คือเลขสองนะคะ สิบล่างก็คือเลขเก้าได้เท่าไหร่เอ่ยเก้าสิบสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งหนึ่งคูณ สิบล่างนะคะสิบล่างก็คือเก้า หนึ่งเก้าได้เก้าค่ะ ดับเก้าอีกได้แม่เอ้ยดับเก้า อันนี้เลขที่ออกงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์ เก้าเจ็ด หลักร้อยก็คือ ศูนย์นะคะ เสียงอะไรเสียงแมง มาเล่นไฟ หลักร้อยดับคือเลขหกนะคะงวดที่แล้วงวดที่แล้วเราได้เลขหกกับเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะคะเลขดับนะแต่เลขที่มาก็คือเลขศูนย์ตัวนี้ ถือว่าเจ๋งไม่เบานะคะ ไปต่อนะคะนี่คือเลขดับหลักร้อยบนนะคะดับหลักร้อยบนรอบนี้ก็คือดับเก้านะคะ อ่าจะเป็นยังไงล่ะทีนี้เก้ากำลังฮิตซะด้วย เอ้ยเก้ากำลังฮิตซะด้วยสิตอนนี้เก้าเดินสามงวดติดแล้วนะคะทุกท่านนะ อ่างวดนี้ยังเก้าเก้าศูนย์ด้วยซ้ำอ่ามันรอบนี้ศูนย์กับเก้ามาต่อ จะเหมือนงวดนี้ไหม หกศูนย์ห้า ศูนย์กับห้าเดินต่อ ห้าสามศูนย์นะคะศูนย์กับห้าเดินต่อ อ่ะต่อมา ห้ากับศูนย์ไม่มาแต่มาห้ากับสาม หนึ่งสองสามงวดติดที่เดิน ที่เดินอยู่สามงวดติดนะคะก็เหมือนรอบนี้เห็นไหม อ่ะเรามาดูนะคะเก้าห้าหนึ่ง แต่เก้ามาตัวเดียวคือเก้าเก้าศูนย์ รอบนี้เก้ากับศูนย์มา ถ้าเก้ากับศูนย์ไม่พร้อมมาเก้ากับเจ็ดไหม งวดต่อมาคือเก้ากับเจ็ดหรือเปล่า แต่เขาดับอันนี้คือดับเฉพาะหลักร้อยนะคะไม่เกี่ยวกับหลักสิบหลักหน่วยนะทุกท่านนะสิบหน่วยสามารถไปได้ รอบนี้เลขดับของเราก็ไม่ตรงกันนะคะได้เก้าได้สามและก็ได้ ศูนย์ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะลองเขียนดูนะคะเขียนไว้นะ จะเป็นยังไง วันที่สิบหกทับ สิบสองทับหกสิบหก ดับหลักร้อยนะคะเดี๋ยวเขียนข้อมูลไว้ดู อ่าดับสามดับเก้าดับ ศูนย์ สามเก้านี่คือสามตัวนี้ตอนนี้ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับหลักร้อยเลขดับนะคะทุกท่านนะเลขดับก็ได้ศูนย์ได้สามได้เก้า ประเด็นดับคลิปต่อไปเราจะไปในส่วนสูตรดับหลักร้อยบนเจ็ดสูตร ที่ยังเดินอยู่นะคะที่ยังเดินและเอาอยู่นะคะทุกท่านนะอ่ะแคปไว้ดูแคปไว้ใช้แคปไว้พิจารณานะคะ ตัวเลขของเราที่ได้ดับก็มีอยู่ทั้งหมด สามตัวก็คือศูนย์ สาม เก้านะคะ ดับศูนย์ดับสามดับเก้า อ่ะนี่คือเลขดับ หลักร้อยบนนะคะ รอบนี้นะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยถ้าท่านยัง เอ่อไอ้นี่อยู่นะ นี่ รอบนี้นะคะ ถูกเดินต่อนี่ยังไม่หลุดเลย ยังไม่หลุดเลยยี่สิบสามงวดติด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปเราจะไปดูกันในสูตรดับหลักร้อยบนชุดนี้ก็กำลังเดินดีนะ เจ็ดสูตรนี้ กำลังเดินดีเช่นกันนะคะเนี่ยเห็นไหมศูนย์มา <laughs> เก้ามาสองงวดศูนย์มา ได้ตัวเลขลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะอ่ะกดติดตามไว้ด้วย ถ้าอยากได้เลขเด็ดๆตัวเด็ดๆไปใช้ก็ ต้องกดติดตามไว้ไม่งั้นท่านจะไม่เห็นที่ดิฉันลงให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดี